ผมให้6เต็ม10ครับกับหนังหมีรีวิว TRON : ARES หนังกำกับโดยโจอาคิมลอนนิงนะครับ แต่ก็ยังได้สตีเวนลิสเบอร์เกอร์เนี่ยผู้สร้างแฟรนไชส์ดั้งเดิมมาเป็นผู้อำนวยการสร้างให้ หนังเล่าถึงสงครามเย็นของ 2 บริษัท AI นะครับ ระหว่าง Encom กับ Dillinger System ที่ต้องการชิงชัยขึ้นเป็นที่หนึ่งของด้านการนำ AI ในโลกจริง ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะ เรื่องราวมันก็ถูกที่ถูกเวลากับยุคปัจจุบันอยู่พอสมควรเลย จริงๆ หนังเรื่องนี้จะเรียกว่าเป็น soft reboot ของแฟรนไชส์เลยก็ได้นะ แต่ว่าที่มันใช้ชื่อทรอนเนี่ยก็คงเป็นเอามาเรียกแขกแหละมันทำให้หนังมีความเป็นบล็อกบัสเตอร์มากขึ้น จนอาจเรียกได้ว่ามันมีความตระการตาเหนือเรื่องราวเลยทีเดียว <laughs> แม้มันอาจจะไม่ได้แย่จนถึงขั้นสาปส่งนะ มันยังพอดูได้เอาเพลินๆขำแห้งๆได้ อย่างน้อยมันก็มีภาพสวยๆที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจ มีฉากยานพาหนะเท่ๆ แล้วก็แอคชั่นที่ทำให้เรา joy ๆไปได้อยู่พอประมาณเลยตลอด 2 ชั่วโมงหนังมาพร้อมกับดนตรีประกอบที่ยิ่งใหญ่นะครับที่ทำให้เราเหมือนตกอยู่ในภวังค์ The Grid เลย แต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะอลังการขึ้นไปอีกถ้าคุณได้ชมในระบบที่ถูกต้องอย่าง IMAX นะครับ คุณจะได้สัดส่วนของภาพแบบเต็มตาเต็มตะลึง ซึ่งมันมีทั้งแบบระบบของ 3D แล้วก็ 2D นะ คุณสามารถเลือกเอาแบบตามใจชอบได้เลย บวกกับระบบของเสียงของโรง IMAX ที่แบบโคตรจะดีอ่ะมันทำให้คุณฟินสุดๆแน่นอน ซึ่งถ้าคุณไปดู IMAX ในรอบที่มันแถมโปสเตอร์นะ คุณก็จะได้โปสเตอร์สวยๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการแสดงกันบ้าง ผมว่าหนังเรื่องนี้มีดีตรงที่การแสดงของนักแสดงหญิงในหลายคนเลย โดยเฉพาะเกรตาลีนะในบทของอีฟคิมเนี่ย แล้วก็โจดี้เทอร์เนอร์สมิธในบทของอาทีนาเนี่ย ที่แม่งแข็งแกร่งราวกับผมกำลังดู ทีมโดรามิราเจใน Black Panther เลย แต่ผิดกับนักแสดงหลักอย่าง jaredleto นะ ที่มีเสน่ห์นะ แต่ว่ามันแห้งแล้งโบเบมากๆ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาทำไปทำไมกับการที่ต้องปรับรูปลักษณ์ให้เอลิสเป็นแบบหนุ่มฮิปปี้ผมยาวหนวดเขาลุงลางในโลกของ The Grid อะซึ่งมันไม่ได้เข้ากับหนังเลย มันเข้ากับ jaredleto มากกว่า สรุปแล้วนะครับหนังเรื่อง TRON : ARES เนี่ยก็ทำเอามาเพื่อเอาใจแฟนๆแหละที่ยังรักในโลกของทรอนนะ แม้ว่าเรื่องราวและการพัฒนาตัวละครเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรใหม่นะ แต่ถ้าคุณอยากเข้าไปอิ่มเอมกับงานด้านภาพฟ้าส้มในตำนานเนี่ย คุณจะต้องพอใจกับหนังเรื่องนี้แน่นอน เพราะอย่างน้อยหนังก็ยังรู้ว่าคนดูอยากได้ในส่วนไหนที่หนังพอจะทำได้ดีนะ แล้วคุณล่ะครับ ไปดูหนังเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ไปดูในโรง IMAX มาหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับ เรื่องน่าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกับหนังหมีรีวิว วันนี้ไปแล้วครับ บาย